เดี๋ยววันนี้เรามาปลดล็อกตัวละครฝั่งแอลลี่กันนะครับ โดยที่ผมได้ปลดล็อกดีน่าไปแล้วจากคลิปที่แล้ว วิธีปลดตัวละครพวกนี้ก็ง่ายมาก แค่เล่นไป 2-3 ด่านก็จะปลดล็อกตัวละครได้แล้ว และในแต่ละตัวก็ยังมี challenge ให้ทำกันด้วยนะ ซึ่งถ้าเคลียร์ challenge ของตัวละครทุกตัวในฝั่งแอลลี่ได้เนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อก skin ปืนตัว top ด้วย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาปลดล็อกตัวละครอย่างเดียวก่อนนะ โดยที่ผมจะเริ่มเล่นจากดีน่าเพื่อปลดล็อกเจสซี่ โอเค เราไปดู gameplay กันเลยครับ บุบ ถนัดมีดนะฮะ <laughs> ปุ๊บ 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 ถ้าเล่นเกมโซมานี่หลบง่ายเลยนะ ผมถนัดมีด หลบ อุ้ย ไม่โดน หัว มูฟนะฮะยิงเสร็จต้องมูฟนะครับ เวลาที่โดนล้อมอ่ะ อย่าอยู่กับที่นะ โอ้เจสซี่ยิงแม่นเว้ยด่านนี้มันชื่อเลยนะเลสตอรอนป่าวะ map นี้คือแบบ ไม่ชอบมากอ่ะ มันร้อนอ่ะ ดูดิ map นี้ตามเนื้อเรื่องมันจะเป็นตอนที่แอบบี้เขาเจอกับเลฟอ่ะ ต้องวิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด hunt ด้วยนะ เนี่ยมีซอกก็วิ่งไป โหมด hunt ก็คือศัตรูมันจะเกิดเรื่อยๆนะครับ อุ้ยธนู หัว ไม่โดน ไม่โดน โดนแล้ว วิ่งวนเอานะ แมปนี้มันจะวิ่งวนได้ตลอด อุ๊ย หลบทัน โดนล้อมนะเนี่ย ต้องรีบฝ่าว ยิง เอาวิ่งหลบอ่ะช้าไปละช้าไปละต้องยิงละ หลบ ขวาอีกตัวหนึ่ง มารีทั้งคู่ โอเค ถอยไปก่อนนี่ไง ยิงขาอึบ โหนี่มันถึกอะมันไม่ล้มหรอก ต้องระเบิด <laughs> หีบวางอย่างนี้แหละ <laughs> เหลืออีก3ตัว ตั้งหลักก่อน ตั้งสติ <laughs> ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ โอเค ข้อดีของดีน่าคือเขาขาของได้เยอะเลยนะ
She's hiding somewhere.
เกิดมาก็ ขับระเบิดควันได้แล้วก็ แท็บไม้ สองตัวนี้เป็น quest นะเนี่ย ถ้าฆ่า2ตัวนี้ก่อนก็จะผ่าน quest ยิงธนูระเบิดไป1ดอกอีกตัวหนึ่ง แฟบ อ้าวธนูระเบิดหมด เยอะว่ะ ปาควันไว้ก่อน อ้อมข้างไป เห็นปะวะ อุ้ยเห็นด้วย สายตัว วิ่งก่อน อ่ะทำไมไม่ยิงอ๋อ Pick shot นะฮะเรายิงธนูก็เนี่ยง้างไว้ก่อนแล้วก็ pick shot เอาเวลายิงธนู headshot อะเราจะได้ ลูกดอกคืนด้วยนะ pick shot ปั๊บนี่ ไอตัวเนี้ยปกติมันจะถึกนะ แต่ว่าถ้าโดนธนูอะ ดอกเดียวเข้าหัวก็คือตุย
That's right. Steady.
อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดน Pick shot
Fucking ambush! Fuck, get down!
เอ้าไม่โดน วางระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาใกล้อ่ะโอ้ยโอ้ย เจอธนูระเบิดแน่บอส บอสเหรอ บอสมันถึกเนาะ นะตัวละ ระเบิด มาไหมยัง <laughs> โหแลมโบ้ไปเนี่ย <laughs> เรื่องไหนวะอ๋อ ขา มีหนึ่งตัว คว้ายิงหัวขาดีกว่า เอือ ร้อยหมดยังเหลืออีกหนึ่ง ไหนว่า นี่อยู่นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเราไปแกล้งมันดีกว่า ไปเปิดไฟเซอร์ไพรส์มาข้างหลัง <laughs> หันมาก่อน โอเค จบแล้วนะ ตอนนี้เราปลดล็อกเจสซี่ละ เดี๋ยวเราไปเล่นเจสซี่กัน ข้อดีของเจสซี่นะครับ ก็เป็นเขาเขียนไว้ว่าสไตล์กอริลลานะฮะไม่ใช่ลิงนะ อันนี้คือกองโจรเขาเรียกว่ากองโจรนะคือเจสซี่เนี่ยสามารถที่จะ craft pipe bomb ได้เลย แล้วก็ craft ที่เก็บเสียงได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเล่นเจสซี่กัน PM ก่อน นี่ PM คือเล็งให้เป้ามันอยู่กลางจอนะ แล้วค่อยกดเล็ง เปิดไฟจะ A นะครับ น่าจะเก็บ2ตัวนี้ได้นะครับ ล็อกตัวนี้ โอเค ยิงหัวตัวนู้นเฮ้ย3ตัว หลบก่อนหลบก่อน ระเบิดไปดิ ไปบอลมันจะสะท้อนกำแพงด้วยนะ เนี่ย PM นะครับ คือเล็งให้มันใกล้กลางจอที่สุด แล้วค่อยกดเล็งจริงๆ เวลาที่เรากดเล็งไปอ่ะ ไอ้เป้าอ่ะ เป้าปืนมันจะแบบใกล้ target ที่สุด แบบนี้ เนี่ย ไม่โดน หนึ่งท่าน เลย2ตัวขวามือ ไม่ถึงอ่ะ เอ้ยมาหน่อยยิงไกลไป ระยะนี้ถ้าเราบวกกับธนูสู้ไม่ได้ครับ อ่ะบอสละ มีลูกซองอ่ะใช้ซะหน่อย มีบอส โอ้ยหลังเข้า บอสละเหลือบอสตัวเดียวละ
Damn it.
มากูกับมึงนี่แหละ
That was something.
โอเคเรียบร้อย ปลดล็อกทอมมี่แล้วนะฮะ ปลดล็อก skin ของดีน่าด้วยปลดล็อก Gambit tier 6นะครับ นี่ได้แล้วทอมมี่เขาจะมี snipe กับปืนพกมาให้นะครับในตอนแรกแล้วก็ snipe มันจะเป็นระดับที่แบบว่าโมเต็มมาแล้วข้อเสียของทอมมี่คือเขาจะหลบไม่ได้ แต่ว่าก็แลกมากับความถึกต่อการโจมตีระยะประชิดนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาเล่นก็อย่าลืมนะว่าทอมมี่หลบไม่ได้นะครับ แต่ได้ snipe มาเลยนะตอนแรก snipe แรงด้วย หัวไปดิ โหมด hunt นะครับ หัว ไม่โดนไม่โดนโดนแล้ว แมปแบบเนี้ยพยายามวิ่งวนนะอย่าอยู่กับที่ มันจะช่วยซื้อเวลาแบบ reload กระสุนอะไรเงี้ยได้ด้วย ซ้ายมือมีขวาน เดี๋ยวขวานอันนี้พังค่อยมาเก็บ อิฐกับขวดนี่โอพีมากนะถือไว้นะปลา โจมตีก็ได้นะครับเบี่ยงเบนความสนใจก็ได้เอาทุบหน้าก็ได้ อุ้ย เหลือหลบไม่ได้ ยิ่งเล่นทอมมี่ด้วยหลบไม่ได้ไงอยู่กับที่นี่เล่นยากครับ เปลี่ยนขวานดีกว่า ไหนวะ สองตัวเหรอ อ้อมข้างดิเผื่อจะได้อีกสักหนึ่งท่าน เฮ้ยไม่ทันเจอกับพวกผู้ติดเชื้อนะครับ เวลาสู้ไม่ไหวให้มันวิ่งมาแถวนี้นะมันจะข้ามกำแพงไปมาได้อะไรเงี้ยช่วยรักษาระยะห่างได้ ตัวไหนก่อนดีวะ โอ้ยทันไหมเนี่ยข้างหลังมาแล้วมั้งนะ นี่ไงล่ะ วิ่งก่อน เฮ้ยข้างซ้ายมี Shambler ข้างหน้ามีไอ้นี่ไปไหนดีวะไปไหนดีวะคิดคิดคิด โอเค มา ตั้งหลักได้แล้ว เหลือ Shambler ละ เดี๋ยวดูว่ามัน ใช้กี่นัดนะ1 2 3 4 5 นัดนะครับ ใช้ปืนได้บี5 นัดตาย คือถ้าเล่นแบบนี้แล้วเจอพวกซอมบี้อ่ะให้อยู่แถวๆนี้ไว้นะ อย่างที่ผมบอกอ่ะมัน กระโดดข้ามกำแพงได้ เวลาเจอ clicker แล้วมัน อุ้ยไม่พ้น มันช่วยซื้อเวลาได้ครับ แต่ถ้าเจอคนอ่ะไม่ค่อยมีผลอะไรเพราะว่าคนเขายิงปืนไง โหทำเลไม่ดีเลยอะโดนลุมแน่ตรงเนี้ยต้องวางระเบิดก่อน เนี่ยขึ้นมาละ ขวาอีกตัวหนึ่ง3ตัว วิ่งมาทางนี้นะ เนี่ยกระโดดข้ามมาเลยช่วยซื้อเวลาได้ ทิกเกอร์มา โอ้ยไม่ทัน เหมือนมีคนเหยียบระเบิดนะ <laughs> ยิง โอ้ยไม่โดน หัวไม่หัว เกือบแล้ว เวลาเล่นโหมดฮันแล้วเจอพวกซอมบี้นี่เร้าใจมาก <laughs> โอ้ยิงยาก หัวมันไม่นิ่งเหมือนคนอะพวกซอมบี้อะ เล็งหัวยาก เราใช้วิ่งฉีกเอาก็ได้นะเวลาที่แบบจะหลบซอมบี้อะถึงมันจะหลบไม่ได้ ตาม mechanic ของเกมอะแต่ว่าถ้าเราวิ่งฉีกซ้ายฉีกขวาอะไรเงี้ย มันก็พอหลบได้อยู่มา ใช้ snipe บ้าง ซูม ทำเลตรงนี้ดีอยู่ เข้าข้างหลังไม่ได้นะครับซอมบี้เข้าข้างหลังไม่ได้ ได้สักตัวไหม โอ้โหโอ้โหหลานชายช่วยยิง ฟันมันเลยจะสิ อ้าวยืนนิ่ง <laughs> หัว ปาขวดไปก่อน ล่อไปนะครับแล้วค่อยยิงหัวตัวนี้แล้วก็ค่อยไปเก็บตัวข้างหน้า ตามแผนเป๊ะเอือไม่โดน บอสละ กาลาดบอสเตอร์นะฮะ โคตรเกลียดอะไรแบบนี้บอสตัวนี้ด้วย <laughs> เกลียดไอ้พวกตัวเล็กๆที่มันชอบเกิดมาเนี่ยเห็นไหมมาละ ต้องคิดเร็วๆอ่ะด่านเนี้ย ไว้นั้นไม่ตายอีก ต้องวิ่งละ กระสุนหมด ไม่โดน ไม่โดน ต้องวิ่งละมั้งแชมเลอร์มันเอ้ยบอเตอร์มันมาแล้ว โอ้เพียบเลย วิ่งก่อน เปลี่ยนปืนไม่ทันอีก เวลาเปลี่ยนปืนมันจะมีจังหวะแบบ สลับปืนอะไรเงี้ยนะ ต้องจังหวะดีๆก่อน อุ้ยเนี่ยวิ่งฉีกแบบเนี้ยก็จะหลบได้ หลบปลอมๆ <laughs> แต่ก็หลบได้อยู่ หาจังหวะเปลี่ยนปืนไม่ได้เลย ผมมี snipe เหลืออยู่อีกกระบอกที่ยังไม่ได้ยิงอ่ะ แล้ว วางระเบิดถ่วงไว้ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยมี snipe อยู่ใช้นี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ก็แรง อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็น เน่จะป่าไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยมาแล้วคิกเกอร์ ไอ้นี่มันโดนระเบิดไปแล้ววะเนี่ย เหลืออีก2 นัด ต้องใช้ snipe แล้วมั้ง หมดเหลือปืนสั้นแล้ว เฮ้ยข้างหลังมา เฮ้ยเสียวหลัง ไม่ได้คว้าเลยอ่ะเสียเวลาว่ะมันตามมาทันแล้วมั้งนะ ระเบิด ทันปะวะ ทันปะวะอุ้ยไม่ทัน โอ้โห จุกเลยนะฮะ อันนี้คือข้อเสียของการตั้งเก็บออโต้นะบางที จังหวะวิ่งวิ่งหนีอย่างเงี้ยมันก็ นั่งยองๆเก็บของอะไรเงี้ย <laughs> อุ้ยกดพลาด แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ทันเว้ย ให้กูเปลี่ยนปืนก่อน ไกลตายแล้วโว้ย เรียบร้อย อ่ะก็ปลดล็อกโจเรียบร้อยโจนี่เดือดมากบอกเลยสไตล์การเล่นเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า unstoppable ระห่ำอะไรเงี้ย <laughs> ของที่ให้มานะครับจะเป็น revolver ที่แบบโมเต็มก็คือแรงมากคือตอนทำคลิปเนี้ยผมมาเล่นโจไปแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้กดอัดเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิปเฉพาะโจคนเดียวก็แล้วกันลองวิ่งกันสัก1 run นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะจะมาทำ challenge ดีกว่ามี challenge ของทอมมี่คนเดียวที่แบบผมรู้สึกว่ามันยากมากเดี๋ยวจะลองดูว่าผมสามารถทำได้ไหมนะใครชอบ Content แบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจและติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ